เคยอยู่บ้านนาใหญ่มาพร้อมกัน ร่วมสุขร่วมทุกข์ผูกพันช่วยสู้กันเหมือนอายและน้อง บัดนี้น้องสาวเป็นดาวอยู่เวียงวังทองบ่เคยลืมญาติพี่น้อง และทงท้องนาเคยอยู่ ถึงอยู่เวียงวังฟังเพลงสากล บ่ลืมความยากความจน คิดถึงคนที่เคยเคียงคู่ จดจำมุ่งมอนคิดถึงคนและคนอุ้มสู่ แม้นว่าผลบุญสวยอยู่ สมตรูใดอยู่ห้อง
ได้เก็บ
เอ
น่ะมองเขาเจ้าบีบข้าวปุ้นพุ่นน่ะ
ลงกับแก่ อืม
ทำสีทนพุ่นน่ะมองพุ่นน่ะ
โอ้ซอยบ้านทำสิทน
อืม
มองมีโรงสีเนาะ
อืม
บ่เขาจะเฮ็ดบีบข้าวปุ้นแม่นบ่
เจ้าอันนั้นเขาเฮ็ดบีบข้าวปุ้นเด้
ข้าว
โอ้
มอง
ปุ้น
โอ้โอ้เขาสิไปเอาบ้านยายออนดอกซั่นน่ะ
ยายอ่อนก็อยู่นี่แม่นบ่
เออขอบ้านยายออนดอก
อยู่พุ่น บ้านยายอ่อนเพิ่นขายแพงบักสอบละ50-60อันนั้นเพิ่นขาย20 บาทหนึง
เขากอกเอาบ่
เออเขาบ่เอาหลายเพิ่นนั่นดอก
กอกเอาบ่ เขาไปกอกเอาบ่
เออเฮาไปกวกเอาเพิ่นขาย20 บาท30 บาทหนึง
เขาไปขอเราทุกปียายออนเขาบ่ได้เอาหลายแหมเอาหน่อยๆเออขอน้ำเราอยู่บ้านยายออนแล้ว
เออบ่เอาหลายเอาน้ำเหล้าขอน้ำเหล้าหน่อยๆหั่น ไปใส่กระถางซื่อๆเนาะ
แม่น
นี่ละ
ไปมื้อนี้ ไปเก็บ
เอาเอ้ยนกเขานกเขานกเขา
นี่
เหลือน้ำท่วมได้ค่ะ
ผักกาดนี่แหม่
บ่มันแม่ผักกาดอยู่บ้าน
แม่น่ะเนาะ
บ่อันนั้นแม่
เก็บเอาแม่
บ่
ผักกาดก็เอาโลดพี่วันลกเอาไปกินกับป่นกับลาบเอาโลด
โอ้ยอยากได้ผักกาด อันนี้อันบักบวบแม่นบ่
บักบวบข่อยที่หอยข้างขึ้นเทิงหั่นล่ะ
บักบวบ
โอ้บักบวบ
เดี๋ยวยายสิเก็บเอาผักกาดก่อน
เออเก็บเอาเก็บเอา
มากินผักกาดแบบนี้แหม
เก็บเอา เอาไปกินกับป่นกับแจ่วเก็บเอา
เออ
อันนี้มันเป็นอันตัวเก่าที่มันยังเหลืออยู่แม่นบ่นี่เอ้ย
เอออันเก่า
แม่นบ่
อันเก่ามันบ่
เออพ่อใหญ่ดีแล้วว่านเหลื
อันที่ว่าเพิ่นหว่านไว้ให้แหม
อน้ำท่วมหั่นนะ
เออเพิ่นนี่
เออมันเหลือน้ำท่วมเนาะ
โอ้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 
เหลือน้ำ
เด็ดเอาหรือโลกเธอ
โอ้
เด็ดหรือโลก
แค่บักทั่วขอนี่เด้อ
ให้ฉันเด็ดหรือฉันโลก
เอาไปตำเออเอาโลด
ว่าถ้าโลกไหนอันถ้าเด็ดมันจะแตกเลยเด้
เด็ดเอาบ่
เด็ดหรือโลก ว่ามา
โอ้ยโลกเอากระโลกเด็ดเอากระเด็ดบ่ได้แพงได้ล่ะก็ยังว่าให้เอา
ว่าถ้าเด็ดมันปรุงเด้เธอ
มื้อใดอยาก
แม่นบ่
อืม
พากัน
บ่เอื้อยเราสิหว่านไหมเราสิหว่านไหม
โอ้อาสันโลกสัน ฉันเคยเฮ็ดอันนั้นเด้
ลกเอาโลดอันใดมันงามพูดน้ำมูกน้ำพูนทั้งเรื่องมันก็เก็บเอาโลด
โอ้คือทอดแม่เด้
เออขึ้นฮอดยายเนาะ
เออคือทอดแม่
เราเฮ็ดส้มผักเสียดแซ่บแซ่บ
เอายังว่ามือหนึ่งซื้อแหนมเนืองมาให้กินน้ำ
อืม
พี่น้องข่อยได้แม่เราหั่น
ทั้งกินทั้งให้
เออ
คือทอดแม่แม่เรากิน
ถามเราหั่นดิตะกี้ข่อยมาเรียนเสริมสวยมาอยู่น้ำเราหั่นล่ะข่อยเป็น
เรามากหั่น เออ
เออแต่กี้ข้อยก็ไปเช่าเรือนอยู่เรือนเราหั่นล่ะ
สาวน้อยเนาะ ข่อย
เออแม่น
<laughs> อยู่นำกันเบิด
พ่อข่อยเราอยากให้ข่อยไปเปิดร้านอยู่เวียงจันทน์เนาะให้ข่อยมาอยู่น้ำพี่วันเนาะ
เออ
เออ
ข่อยอยู่บ่ได้บาดนี้ข่อยเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เออ
เออ
มันคน
แนวบ่มัก
แล้วได้ผัว
บ่มันบ่ใจไปทางนั้นเนาะพี่วันเนาะข่อยบ่มัก
แล้วได้ผัวซ้ำเออ
เออ อืม
แล้วได้พ่อใหญ่นี่ซ้ำ
ได้เอื้อยเราเอาให้เบิ่งเด้อโอ้ดินงามเนาะปีนี้เนาะ
ดีดีดี
มันให้เสียที่เขาเจ้าถมข่อยข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่หั่น
เออที่นั่นเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าสิ
ให้เขาเดี๋ยวเขาเฮ็ดแล้วข่อยแห้งดูทางปลูกตะไคร้หัวข่าใส่น้ำมูลน่ะเนาะ
เออ
น้ำบ่อึดบ่อยาก
แม่น
ให้เขาเฮ็ดน้ำมันแล้ว
ให้เขาเฮ็ดโลด
เออ
ให้
จะได้เจริญ
เนาะจะว่าบ่ให้เขาเฮ็ดให้มันแล้ว
แมน เขาเฮ็ดเลย
มันสิบ่ได้สุดเนาะ ดินงามดีขนาดตัวนี้เป็นดินปลูกอยู่ท่าโขง
เขาเฮ็ดแล้วเราน้ำโขงก็อุ่นคือเก่าเพราะว่ามองนี่มันเป็นเวิร์นมันก็ไหลสาดคือเก่า
โอ้
ดูสิดูสิ
น้ำโขงก็ท่วม
ผมหลายเด้ ผมอำลำ ผมอำลำ
มาใส่ไปคั่นส้มเอาไปคั่นจ้อๆกินเอา
เออ ได้ขั้นกินเลยได้นี่
เออคั่นกินเอาโลกเอาอีพี่วันเอาไปคั่นจ้อๆกินเอา
พอแล้วพอแล้ว บ่ยายบ่คันดอกยายสิไปแกงใส่ปลาน่ะมันโอ้ขมอำลำ
เออแกงกับโลกเอาอันงามๆหันเก็บเอาโลด
ขมอำลำ โอ้ย่านตายอยู่เด้
พูดนะงามขนาดเอื้อยย่างไปเบิ่งดูนะพูดนะ
มันบ่มีดอกบักปูด บักเกือปูดข่อยก็สิออกไม่อยู่นี่มันบ่มีดอก
เออออกใหม่เด้จ้างาม
ฟ้าบักทั่วภูมิเพิ่นปลูก
ออกไม่อยู่นี่
ไปก้อนน้ำสิขึ้นอีก
ซื้อแล้ว
เราซื้อแล้ว
เพิ่นบ่ให้ซื้อซ้ำเพิ่นเลย
เราแจกฟรีเอื้อยเราแจกฟรีโอ้นี่บักคือบักทั่ว
เดี๋ยวผักกาดไปแกง
บักทั่วภูมิบักทั่วตัวนี้มันสิอ๋ออันนี้บักทั่ว
ซื้อเลยเด้
แต่ข่อยมาอยู่เลี้ยงอีอ๋อยน้อยๆอยู่พุ่นเนาะพี่วัน
ฝักยาวแต่บ่ได้ขึ้นข้าง บางนึงนี่น้ำท่วมแห้ง
อ๋อยไทยบ้านนาคำเนาะ
เราจื้อได้บ่
น้ำท่วมหลาย
ถามเราดูเราเจ้าซื้อ
แต่มาอยู่แต่มันเลี้ยงอ๋อยน้อยๆอยู่พุ่น
อยู่ตลาดพุ่นนะ อยู่ตลาดอยู่ตลาด
แต่มันกำลังหัดเบ้าอยู่จ้องแยงลองแยงเนาะ
โอ้
เออ
มันว่า อัน
โอ้พี่เด
เหมือนชื่อแม่น้องอ๋อยว่าเนาะน้อยๆ
เอาไปแกงสิป่านะ เอาอยู่บ่นี่เอ้ย นี่ ต้นใหญ่ๆสิเอาบ่
อยู่นำมาแต่
ยายสิไปแกง
ข่อยเป็นสาวน้อยเนาะ
แกงแซ่บก็ผักให้ใจสิเด้อออกขมอำลำ
โอ้
แต่ที่เจ้าเฝ้า
ต้องสิฮอดแม่เด้อ ว่ามือนึงอ่ะแม่มากินแหนมเนืองเนาะซื้อแหนมเนืองมานั่นล่ะ
อืม
อันมาแต่งแล้วล่ะให้บ่นี่
อืม
ว่าให้เฮ็ดหยังคือฮอดแม่
กว่าปีจังได้
เคยกินน้ำกันเห็นไหม
20 กว่าปีแล้วบักอ้ายข่อยเนาะ
ว่าให้บ่กินบ่นี่
อยู่เกาหลีพุ่นบักอ้ายข่อยใช่ข่อยก็ได้
เออ หลายขนาด ตัวนี้เอื้อยเราสิปลูกไว้ตอนนั่นได้นี่
แม่พี่วัน
จ้ะ
ถ้าว่า10 กว่าปีแล้วมันจะ20 กว่าปีแล้วแม่
เออ 20 กว่าปีแล้ว
เออ20ที่ฮอด30แล้วแต่บักอ้ายข่อยยังอยู่เกาหลี
แมน
พุ่นเดพุ่นเดเจ้าเก็บระหว่างทางพุ่น
พอละ
ข่อยก็ไปแต่งงาน
พอละหลายละ อีน้องไอมันก็ได้33 ปีแล้วเนาะจะเป็น20 กว่าปีจังได
เออหนีจากพี่วันไป
เออ
อ่า
ข่อยอยู่เกาหลีได้
อันนี้เป็นบักทั่วบ่แม่นบักทั่วภูมิเด้จะเป็นบักทั่วบักทั่วฝักยาวเนาะตัวนี้แต่ว่าเราบ่ได้ขึ้นข้างบักทั่วฝักยาวบ่ได้ขึ้นข้างตัวนี้
หา
ข้างมาทัน
พ่อให้มาอยู่นำ
ข้างบ่ทันมันฝนเด้บางนึง
สวย เอามา
ฝนน้ำท่วมแห้ง ตอนนี้น้ำลงแล้วมันก็ยังรอดอยู่ ตัวนี้มัน ซักคู่ขึ้นมา โอ้งาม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  โอ้พุ่นเด้เอื้อยพุ่นเด้เอื้อยพุ่น
พอแล้วพอแล้วสิ
บ่มันหลายแล้วล้นมือ
หลายละตายละ พี่น้องบ้านนะ
จ้า
เคยอยู่บ้านนาใหญ่มาพร้อม
วันตุปูจะเป็นตาตีคือหยังนี่
กัน ความสุขความทุกข์
อัดซุดให้นุ่งคือซุดเหล้านะข่อยก็จะจ้อยคือลูกข่อยหั่นล่ะมาอยู่น้ำเรา
ผูกพัน ช่วยสู้กันเหมือน
จ้า
เบิ่งอีหลา
อายและน้อง
เวลากินเบี้ยบรอกโคลีข่อยบอกกล้าปลูกก็ปลูก
บัดนี้น้องสาว เป็นดาวอยู่เวียงวังทองบ่เคยลืมญาติพี่น้อง และทงทองนาเคยอยู่